สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับมื้อนี้ผมก็สินำสูตรเลขวิ่งล่างระยะสั้นให้ เอฟ ซี ได้รับชมนำเนาะ สำหรับสูตรวิ่งล่างก็ผ่านสูตรนี้สูตรเดียวงวดที่ผ่านมาครับเนาะสำหรับสูตรนี้เดินสองงวดแล้ว เอฟ ซี ผ่านสองงวดแล้วครับเดินมาสองงวดแล้วงวดนี้สิได้ตัวไหนเนาะเนาะงวดที่ผ่านมาได้เลขห้าครับอ่าเลขออกห้าสี่นะครับเนาะก็มาที่ตำแหน่งหลักสิบสามงวดซ้อนๆครับสามงวดซ้อนๆแล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่งงวดใหม่ว่าสิได้ตัวไหนนะครับเนาะก่อนไปรับชมเลขวิ่งก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเฮาก็สิมาเบิ่งสูตรแรกที่ผ่านเข้ามาสำหรับสูตรนี้ผ่านมาสองงวดแล้ว เอฟ ซี ครับอ่ะสถิติเขาสามงวดว่าเนี่ยสูตรนี้อาจจะเดินหลายงวดอยู่ครับเนาะครับงวดที่ออกห้าศูนย์อ่ะนำลงออกออกห้าศูนย์นี่ครับคำนวณแล้วได้เลขห้าครับเนาะแต่งวดที่ผ่านมาสูตรเฮาบ่มีเลขห้าเลยเลขล่างบ่มีเลขห้าเลยนะครับเนาะผมก็บ่รู้ว่าจะไปใส่หม้องไหนครับเนาะเลขห้ามานี่ครับสูตรนี้มีเลขห้างวดที่ผ่านมาเลขห้ามาเดินต่อสูตรนี้สองงวดแล้วนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาเลขที่ออกห้าสี่อ่ะพี่กับน้องมาครับเนาะพี่และน้องเลขห้าถูนี่มาที่หลักสิบสุดยอดครับเสียดายนะบ่น่าครับเนาะครับสูตรของเฮาตามนี้เลยมาเป็นงวดที่สองที่นำลงนะครับเนาะครับเดินเป็นงวดที่สองแล้วนี่ครับงวดนี้งวดนี้จะได้ตัวใดเฮาที่มาเบิ่งว่าสิเดินตำแหน่งเก่าหรือว่าสิไปตำแหน่งไหนนะครับเนาะวันนี้สิเป็นงวดที่หกอ่ะถ้าเดินต่อวิธีคำนวณครับสูตรนี้เขาจะใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งแล้วก็หลักหน่วยหมุนครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยครั้งที่สองสองครั้งอ่าแต่กระบวกสามตามตำแหน่งนี่เดินโดยร่วมกับหางวดแล้วละห้างวดแล้วล่างตัวเดียวครับ เอาเบิ่งกันเลยแต่ว่าผมเขียนเอาไว้แล้วเนี่ยตำแหน่งนะร้อยครั้งที่หนึ่ง เลขหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งแล้วก็ หน่วยครั้งที่หนึ่งนะหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเก้านะเก้าเก้า ร้อยครั้งที่สองก็คือ อ่าเลขห้า ห้าห้าแล้วก็บวกสาม หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งหนึ่ง บวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้าได้ห้าห้าบวกห้าเป็น สิบสิบบวกสามเป็นสิบสามได้สามงวดนี้ได้เลขสามนี่ครับ ได้เลขสาม จะมาไหม เอฟ ซี ครับ งวดนี้ ได้เลขสาม ความน่าจะเป็นนะจะมาหลักสิบเหมือนเดิมหรือจะไปที่หลักหน่วยนะครับ ถ้ามาก็จะไปตรง หลักหน่วยของเรา ถ้า เอฟ ซี คิดว่าเขาที่เดินหลักสิบคือเก่ากะกลับตัวไว้น้ำก็ได้นะครับ อ่ะไม่เสียหายครับ ไม่มีใครรู้จริงๆว่าจะมาตัวไหนและจะออกหลักไหนจริงๆเป็นการ คาดคะเนไปตามสูตรนะครับ ครับ เป็นครับเป็นแค่แนวทาง เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับวันนี้ได้ เลขสาม เอฟ ซี เดินมาแล้วสองวัดเขาหลักสิบนะครับก้อนหนานี่ก็เขาหลักสิบอยู่งวดหนึ่งแล้วก็ เริ่มเดินก็เขาหลักหน่วยสองงวดแล้วก็มันเดินหลักสิบสามงวดซ้อนนะ วันนี้เลขสาม เอฟ ซี ความน่าจะเป็นครับละความน่าจะเป็น ได้เลขสาม เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสูตรต่อไป สูตรใหม่ ที่มีสูตรใหม่มาเพิ่มเติมอีกสี่สูตรงวดนี้ เอฟ ซี เฮาเป็นหา สูตรแบบที่ยังสูตรแรกนะครับเป็นหาสูตรแบบนี้เขาที่เริ่มเดินแบบนี้ครับเนาะ เขาที่ได้ เดินได้หลายงวดนะครับตามนี้เลย อ่า สูตรที่สองนี่ คำนวณสูตร นี่เริ่มเริ่มเดินตั้งงวดที่ออกหาหนึ่งนะครับ งวดแรกได้เลขหนึ่งมาที่หลักหน่วยงวดที่สองได้เลขห้า มาที่หลักสิบงวดล่าสุดก็ได้เลขห้า มาที่หลักสิบ เนี่ย ตามนี้เลย กำลังเดินอยู่ที่สามงวดอ่ะสูตร อ่าเราไม่ต้องไปเอาเยอะเอาแค่สามงวดพอนะครับ เขากำลังเริ่มเดินนะสูตรที่กำลังเริ่มเดินอ่ะวิธีคำนวณสูตรนี้ เข้าที่ใส่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้งบวกหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งสองครั้งแล้วก็บวกหลักสิบครั้งที่สองสองครั้งบวกสาม ตามนี้เลยอ่ะเอาเบิ่ง หลักแสนก็คือเลขแปดอ่ะแปดสองครั้ง หลักสิบของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขเก้าอ่ะนี่ครับเก้าสองครั้ง อ่าหลักสิบของเลขหมุนครั้ง ที่สองก็คือเลขสามนี่ครับ สามสามสองครั้งแล้วก็บวกสามคงที่ ตามนี้เลย แปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกได้หก หกบวก เก้าเป็นสิบห้าได้ห้าห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ได้สี่สี่ บวกสี่บวกสาม สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามได้สาม ครับ เอฟ ซี สูตรนี้ได้เลขสามเหมือนกันครับได้เลขสามเหมือนสูตรแรก อ่ะ อยู่ในกำลังเดินที่ตำแหน่งหลักสิบเหมือนกัน ครับละครับ ในตำแหน่งหลักสิบแต่งวดก่อนแรกๆเขาเข้าเลขหลักหน่วยครับ จะมาหลักสิบหรือจะไปหลักหน่วย เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งครับละถ้าคิดว่าเขาที่เดินหลักสิบอีก เอฟ ซี ก็ว่าต้องไปตามสูตรหลักก็ได้ครับละสูตรหลักของเฮาอ่ะเลขสาม เขาที่อยู่หลักหน่วยครับละครับสูตรสูตรปักหลัก ที่อยู่หลักหน่วย แต่ว่าสูตรอันนี้ก็คือเลขเด่นครับละบ่แน่เขาอาจจะโดดมาหลักหน่วยก็ได้อ่ะแต่ละสูตรเขาก็ เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งครับละว่าที่เอาอยู่หลักหน่วยหรือหลักสิบ อ่ะ ตามนี้เลยอ่ะตามนี้เลย ลงเป็นงวดแรก จะเดินต่อหรือไม่นะครับละ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สี่อ่ะเนี่ย เอาบางสูตร สูตรที่สาม สูตรที่สาม สูตรนี้ก็เริ่มเดินสามงวดด้วยกันแต่ละสูตรอ่ะ งวดแรกได้เลขห้า เขาหลักสิบ งวดที่สองได้เลขศูนย์ มาที่หลักหน่วย งวดต่อมาได้เลขห้า เขาที่หลักสิบ ครับ จะเดินต่อหรือไม่งวดนี้นับละ จะเดิน ต่อหรือไม่ ตามนี้เลย ถ้าให้เห็นชัดเจนครับละครับจะได้เห็นชัดเจนขึ้น วิธีคำนวณสูตรนี้ เขาจะใส่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกหลักพัน ของรางวัลที่หนึ่งบวกสอง ตามนี้เลย หลักแสนก็คือเลขแปดเนี่ย แปดแปดบวกสองครั้งนะแล้วก็หลักพัน หลักพันก็คือเลขแปดนะครับ แล้วก็บวกสอง แปด บวกแปดเป็นสิบหกได้หก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ได้สี่ สี่ บวกสองเป็นหก สี่บวกสองเป็นหก ได้หก เนี่ย จะมาไหม สูตรนี้เขาหลักสิบ สองครั้งนะครับเข้าหลักสิบสองครั้ง วันนี้ได้เลขหกครับเนาะ แต่ว่าสูตรนี้เพิ่งเราสลับไปนะเนี่ยก็เดินสลับ ตามนี้เลยถ้าเดินต่อ เป็นงวดที่สี่อ่ะ เดินต่อจะเป็นงวดที่สี่ ตามนี้เลย กำลังเดินแล้วก็ เดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตร อ่าที่สี่ สูตรที่สี่ สูตรนี้ เดินจังหวัดที่ออกหาหนึ่งคือกันอ่ะสามงวด งวดแรกได้เลขหนึ่ง มาที่หลักหน่วยนะครับ งวดที่สอง อ่ะได้เลขห้า ก็มาหลักสิบ งวด ต่อมาอีกล่าสุดได้เลขห้า ก็มาที่หลักสิบ ครับ ส่วนใหญ่ก็สิเข้าอ่ะ หลักสิบ สูตรใดจะเดินต่อครับนะสูตรไหนจะเดินต่อ มาให้ เอฟ ซี พิจารณางวดต่อไปนะครับนะระยะสั้นๆจะเดินต่อไหมนี่ครับ ถ้าเขาเดินต่อขึ้นยังสูตรแรกโอเคนะเนาะ ที่ได้ดู ว่าตัวใดที่มาเด็กล่างนะเนาะ ขอให้เดินต่อ วิธีคำนวณสูตรนี้ เราสิใส่ หลักสิบของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้ง บวกหลักหน่วยของ อ่ะเลขหมุนครั้งที่หนึ่งสองครั้ง แล้วก็บวกห้าครับตามนี้เลยครับหลักสิบ ของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขเก้า ครับ เก้าเก้าแล้วก็หลักหน่วย ครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเก้าเหมือนกันครับ เก้าเก้าแล้วก็บวกห้า เก้าบวกเก้า เป็นสิบแปดได้แปด แปด บวกเก้าเป็นสิบเจ็ดได้เจ็ดเจ็ด บวกเก้าเป็นสิบหกได้หก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง วันนี้ได้เลขหนึ่งที่ครับ เลขหนึ่ง จะมาไหม ครับจะมาไหม หนึ่งจะมาไหมวันนี้ถ้าเดินต่อ อ่ะ ครับ จะเป็นงวดที่ สี่อ่ะจะเป็นงวดที่สี่ถ้าเดินต่อ ตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรสุดท้ายสูตรที่ห้า สูตรที่ห้า ทุนนี้การเริ่มเดือน งวดหาหนึ่งคือกันอ่ะเริ่มเดินงวดแรก งวดแรก ได้เลขห้า ครับ มาที่เลขห้า งวดต่อมา ได้เลขห้ากัน ก็มาที่หลักสิบนี่ครับมาที่หลักสิบงวดล่าสุดก็ได้เลขห้า ก็มาที่หลักสิบอีก ครับ มาที่หลักสิบเดินหลักสิบนี่จะมา เลขเลขตัวไหนจะมาแล้วนะครับ สูตรนี้เดินหลักสิบอย่างเดียวสามงวดซ้อนเอา ครับ งวดนี้ อ่ะที่ไปหลักใดอ่ะบ่รู้คือกันครับจะอยู่หลักสิบคือเก่าหรือไม่ เอฟ ที ถ้าถ้า เอฟ ที คิดว่าเขาจะยังคงเดินหลักสิบอยู่กะ อ่ะถ้าไม่ตรง ถ้าผมจับไม่ตรงหลักก็ กลับตัวไว้ด้วยครับเนาะครับ วิธีคำนวณอ่ะ สูตรนี้ เขาจะใส่หลักสิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหลัก ร้อยเลขหมุนครั้งที่สองบวกสามอ่ะตำแหน่งกับอะไรตัวนี้นะเนาะ หลักสิบครั้งที่หนึ่งอ่ะสิบครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสามนะครับเลขสาม ร้อยครั้งที่สองร้อยครั้งที่สองก็คือเลขห้า นะครับแล้วก็บวกสามคงที่ นะครับ สามบวกห้าเป็นแปดแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง ครับจะได้ตัวเลข ครับจะมาที่หนึ่งหรือไม่ครับ ส่วนใหญ่ก็ ครับ จะเป็นแบบนี้ครับละสูตรสุดท้ายแล้ว ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่สี่นะครับนำลงครั้งแรกนะครับ ตามนี้เลย จะเป็นงวดที่สี่ อ่านี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งทุกๆสูตรนะที่ผมได้นำลงในมือนี้นะครับทั้งห้าสูตรนะ เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอ ไว้ถ้าผู้ใดชอบ สำหรับสูตรแรกนี่เป็นสูตรที่เดินมาแล้วสองงวด เอฟ ซี นี่ อ่าที่สูตรนี้เป็นสูตรใหม่เพิ่งจะนำลงงวดนี้ครับละ สูตรที่เดินมาสองงวดแล้วที่ได้เลขสามนี่สูตรนี้ครับละ สูตรที่ได้เลขสามแล้วเขาก็เดินหลักสิบ ทั้งสองงวดเลยอ่าที่ผ่านมา งวดนี้งวดประจำวันที่สิบหก ทับสามทับสองห้า หกแปด วิ่งล่างครับเนาะครับ วิ่งล่าง จะมาไหม ที่จริงก็ได้เลขว่าหลายตัวนี่ครับมีสามมีหนึ่งแล้วก็มีหกเท่านั้นนะครับมีสามมีหนึ่งมีหกถ้าเข้าจับคู่กันก็ ถ้าจับตรงหลัก จับตรงหลักก็คือ อ่ะ เลขหกครับเนาะ เลขหกก็จะอยู่ อ่ะตำแหน่งหลักสิบ ครับ เลขหกอยู่ตำแหน่งหลักสิบ นี่ครับ ถ้าจับตรงถ้าเกิดเข้ามาครับ แรกอะสามกับหนึ่ง อยู่หลักหน่วยสี่ครับตำแหน่งหลักหน่วยเนี่ยมีติดสามและหนึ่ง เลขหกดับหลักหน่วยก็ตัดไปแล้ว ถ้าจับคู่กันอ่า จับคู่กันหรือ เอฟ ซี คิดว่าเลขสาม จะอยู่หลักสิบก็กลับตัวเอาครับละ ครับ หกสาม แล้วก็ หกหนึ่ง อ่า หกหนึ่งอ่าครับหกสามหกหนึ่งเพราะว่าตัวเลขไม่เยอะนี่ครับ มีเลขสามตัวเองนะครับละ หรือ เอฟ ซี คิดว่าสามอยู่ อ่า อยู่หลัก สิบแต่ถ้าเรากลับตัวไปเลขหกจะโดนเลขดับ ดับหลักหน่วยดับละครับหรือ เอฟ ซี ไม่สนดับก็กลับตัวไปก็ได้นะครับ ก็เป็น สามหกอ่ะเนี่ยกลับตัวไปด้วย เป็นสามหกเนี่ย ถ้าไม่สนดับเลยคิดว่าไม่สนดับสำหรับตามนี้เลย เอฟ ซี สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พอหน่อยนะครับเด้อสิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสื่อดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมตัวเลขกันเป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตรอดีตเดินดีอนาคตจะเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะ คิดว่าตัวนี้ น่า จะ มีเปอร์เซ็นต์ ความน่าจะเป็นสำหรับ เอฟ ซี ครับเลขสามสูตรนี้เพราะว่าเขาเดินมาสองงวดแล้ว เดินจริงสองงวดแล้วงวดนี้งวดที่สามได้เลขสามอ่ะ เอฟ ซี พิจารณาเอาครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ